ทำการลิ งา เพราะว่า มันหลายแรงนะคะ ก็เลยต้องลิออกลิลิออกเด็ดออกเลย เด็ด ตัวนี้หลาย เด็ดออกนะ แปน หักออก มาหัก ให้แสงเข้า <laughs> เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหัว รอบหน้า รอบนี้เอาตอนเด็ดยอดไปก่อน เด็ดออกให้มันเหลือเป็นต้นแบบนี้เลย <laughs> วิธีใหม่ อีเหลืองเบิ่งแหน่พอ หมุนหมุนเด็ดเลยนะ <laughs> เด็ดออกเลย นี่งานหลายๆสิ รีออก เหลืองาเดียว รีออก เรียบร้อย <laughs> มีสามต้น หักออกต้นหนึ่ง รีออก รีออกนะ นี่ก็รีออก รีออก รีออกเลย ตัวนี้มันเป็นสามงา สามงา รีออกสองงา ก็เหลืองาหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวรอบ หน้าสิ มาถ่ายหัวให้เบิ่ง ที่เดิมณตรงนี้นะจ๊ะ นี่เด็ดออกแบบหลายนี่ พันธุ์อีเหลือง มันกำลังเด็ดมา <laughs> เด็ดไปเลย น่ะ แบบแปลนแบบกว้างบัดนี้ <laughs> แดดเข้าได้ <laughs> เออพาย่างเบิ่ง เนี่ย ลีออกเบิดเด้นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นเป็นต้น เนี่ย ลีงามดอก เดี๋ยวว่าเบิ่งว่าต้นมันสิเป็นแบบใด เห็นไหมต้น ลีออก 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 แจนแจน เนี่ยตัวเนี้ย นี่ลีออก ลีออก ลีออก เอาลีออก แจนแจนแจน เห็นไหม ไอ้ตัวนี้มันยังหนาอยู่ลีออกเลย อ่าแทนแทนแทน ตัวนี้นี่ นี่ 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 <laughs> ให้เหลือแบบนี้ <laughs> เดี๋ยว รอบหน้าสิพามาเบิ่งหัวเด้อบัดนี้เด้อ อีเหลืองนี่ก็ลีออกจนเบิดเบิ่งติล่ะสิ ดีจอกใส่มัน สิเป็นสูตรมันหัวดกหรือสูตรหยัง ถามมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องรอบหน้า เดี๋ยวจะพามาตอนขุด จอกใส่ปุ๋ยพร้อม อีเหลือง อ่า ลีออกจนเบิดเบิ่งติล่ะ สภาพอากลาก อ้าว